สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมีเกมการศึกษา เกมจับคู่เลขอารบิกกับเลขไทยมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ มาดูวิธีการเล่นเกมกันค่ะ